สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผมและ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับทางผมเองก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวงการวิดีโอเกมในด้านฝั่งสมาร์ทโฟนกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะในทางฝั่ง iOS นะครับ iOS นั่นก็คืออ่า iPhone นั่นเองนะครับ เพราะเพื่อนๆก็มองว่า เอ้ย aconztv หายไปไหนมาเนี่ยอ่า iPhone เนี่ยเปิดตัวตูมตามขนาดนั้นนะครับ ช่องหลายๆช่องเขาพูดกันแบบเยอะแยะมากมายนะครับ กับตัวสมาร์ทโฟนตัวใหม่ของเขานะครับ กับตัว iPhone สิบห้า นะครับ iPhone สิบห้า นะครับ ที่มันมีจุดเด่นในด้าน การเล่นเกมเนี่ยที่ทุกคนเห็นแล้วจะต้องทึ่ง อึ้งนะครับ แล้วก็ต้องเสียวาบเลยนะครับ เสียวาบ เสียวาบเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นทางฝั่ง ผู้ ผลิตทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลจากประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นทาง Sony หรือ Nintendo มากกว่านะครับ มากกว่านะครับ เพราะว่า ตัว iPhone สิบห้า เนี่ยโชว์ศักยภาพออกมา ให้เห็นเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวชิปเซตของเขาเนี่ยตัว เอ สิบเจ็ด Pro ตัวนี้นะครับ Bionic ตัวเนี้ย ที่มันมีความแรงมากขึ้นนะครับ ในด้านของการประมวลผลด้านภาพกราฟิก เมื่อเอามาใช้งานในด้าน การเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมนะครับ โดยเฉพาะตัวเกมที่เอามา อาบอกไว้นะครับ บอกไว้ว่าตัวเกมที่มันจะสามารถเล่นบนตัว iPhone สิบห้า ได้เนี่ย โอ้โห เรียกว่าพอเห็นชื่อก็ต้องอึ้งกันเลยนะครับ กับตัวเกมอย่าง Death Stranding นะครับอ่า Resident Evil นะครับ ของค่าย Capcom นะครับ Assassin นะครับ โอ้โห เรียกว่า ทางผมเองทุกคนดีใจหมดแน่นอนนะครับ ทางฝั่งผู้บริโภคทุกคนเฮตบมือแฮปปี้นะครับ เพราะจะทำให้ตัวมือถือที่เพื่อนๆใช้กันที่เป็นสาวกด้านฝั่ง iPhone ที่เปลี่ยนกันทุกๆปีนะครับ หรือว่าคนไหนที่ถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนในตัว iPhone สิบห้า แล้วนะครับ ก็อาจจะแบบแฮปปี้เลย โอ้โห มีเกมระดับแบบภาพกราฟิกสูงๆจ๋าๆเนี่ยให้ได้เล่นกันได้แล้วกับบนตัว สมาร์ทโฟนฝั่ง iOS นะครับ ที่มันมีหน้าจอเล็กๆนะครับ เล็กๆ ขนาด เจ็ดแปด นิ้วเนี่ยเล่นได้ แล้วก็ตัวเกมเหล่านั้นก็โอ้โหเป็นตัวเวอร์ชั่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen ตอนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Death Stranding นะครับ ตัว Resident Evil นะครับ ซึ่งตัวเกมเหล่านี้ มันเป็นเกมที่รันอยู่บนตัวประมวลผลตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลใหญ่ๆ เทอะเทอะนะครับ เทอะเทอะเทอะทะนะครับอ่า พี สี่ PS5 Xbox Series นะครับ หรือว่าจะเป็นทางฝั่ง พี ซี นะครับ แต่มันโดนย่อมาให้เพื่อนๆสามารถเล่นได้บนหน้าจอขนาดเล็กกระจิ๋วแล้วนะครับ กระจิ๋วแล้วนะครับ อันนี้แหละเพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ หลายๆสื่อก็คงพูดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันดีมันเจ๋งอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ทางผมเองนะครับ มองว่า เฮ้ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบดีใจกันไปหน่อย อย่าเพิ่งรีบกันดีใจนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับ ถ้าเราอยู่ในวงการวิดีโอเกมเนี่ย เราจะรู้ นะครับว่าไอ้ อ่าแบบขายของหรือเปล่านะครับแบบขายของหรือเปล่าเพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่า ถ้าตัว iPhone สิบห้า นะครับ iPhone สิบห้า ตัวรุ่นใหม่ที่เพื่อนๆกำลังจะ ได้เป็นเจ้าของกันเนี่ยในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยเออวันเนี้ยเมื่อตอนเย็นเนี่ยผมได้ลงพื้นที่ไปด้วยนะอ่าลงพื้นที่เดี๋ยวเอาข้อมูล บรรยากาศนะครับเอามาฝากเพื่อนๆลงพื้นที่ไปเพื่อช่วงเย็นๆที่อ่า Apple Store ที่สาขาสยามไออ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับโอ้โหเรียกว่าคนหนาแน่นนะครับเข้าไปเก็บบรรยากาศเนี่ยมีแต่คนพูดถามหาตัว iPhone สิบห้า ไม่มีตัว demo ให้ลองเหรอจะมาจองวันที่ ยี่สิบสอง เลยได้ไหมนะครับต้องมาวันนั้นเลยไหมเครื่องจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหเรียกว่าถามข้อมูลพนักงานกันแบบอย่างเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับก็เรียกว่าความร้อนแรงก็ไม่ธรรมดานะครับก็เห็นแว่วๆ resale มากันแล้วนะครับ resale มากันแล้วกับในในทางฝั่งอ่า iPhone สิบห้า นะครับ iPhone สิบห้า นะครับอ่ะ คราวนี้กลับเข้ามาต่อ นะครับกลับเข้ามาต่อถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมเนี่ย อาจจะแบบแวบขึ้นมาแต่ถ้าคนไหนที่อยู่นอกวงการวิดีโอเกมหน่อยในในแนวสายสมาร์ทโฟนนะครับที่เล่นเกมทางฝั่งสมาร์ทโฟนแบบ มากกว่าทางฝั่งคอนโซลหรือว่า พี ซี นะครับก็อาจจะแบบ ว้าวเลยแหละตบมือนะครับโอ้โหฉันสามารถที่จะเล่นเกม ที่มันเคยเล่นอยู่บนตัว PS5 พี เอ สี่ ได้แล้วตอนอีกไม่กี่อึดใจเนี่ยกับตัว iPhone สิบห้า นะครับด้วยตัวชิปเซ็ต เอ สิบเจ็ด Pro ตัวเนี้ยเออ เขาอาจจะแบบ happy เลยนะครับอาจจะแบบแฮป happy มากนะครับ แต่ถ้าคนที่อยู่ในวงการคอนโซลก็บอกเอ้ย ตัวเกมเนี่ยถ้ามันสามารถเล่นตัวเกมอย่าง Death Stranding ได้แล้วนะอ่าได้แล้วนะครับอ่ากับตัว iPhone สิบห้า หรือว่าจะเป็นตัว Resident Evil นะครับ Assassin นะครับได้ โอ้โห แต่ทำไมตัวเกมมันมีน้อยจัง นะอ่าตัวเกมที่ปล่อยมาเปิดตัวเนี่ยจะบอกว่าอ่าจะบอกว่าเวลาในการเตรียมตัวน้อยเหรอมันก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะถ้าเกิดว่าสามารถดีลอ่าเหล่าค่ายผู้พัฒนาอย่าง Capcom หรือว่า Kojima ได้เนี่ยโอ้โห ค่ายอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ค่ายอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาจะบอกว่าติดติดสัญญาติดลิขสิทธิ์กันหมดทุกค่ายเลยเหรอ มันก็ไม่น่าจะใช่นะครับมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับหรือหรืออ่าให้เพื่อนๆคิดเลยว่าถ้ามันเล่นตัวเกมที่มีภาพกราฟิก ขั้นเทพระดับนั้นอะ ได้นะครับกับตัว iPhone สิบห้า แล้วตัวเกมที่มีภาพกราฟิกที่รองลงมาหน่อย รองลงมาหน่อยนะครับเพื่อนๆลองนึกตัวเกมแล้วกันนะครับของทางฝั่งคอนโซลตอนนี้บนตัวเครื่อง PS5 หรือว่า พี เอ สี่ หรือ Xbox Series หรือจะเป็น Nintendo Switch ก็ได้นะครับที่มีภาพกราฟิก drop ลงมาหน่อยแล้วกัน drop ลงมากว่าตัว เกมเหล่านั้นที่เขาเปิดเผยชื่อมานะครับมันยังมีอีกเยอะแยะมากมาย นะครับมันก็ควรที่จะแบบปล่อยออกมาทีเดียวเลยนะครับแบบ แบบ list มาเลยนะครับให้มันมีมากกว่านั้นสัก ยี่สิบ สามสิบ เกมหรือว่า ห้าสิบ เกมไปเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยตัวฮาร์ดแวร์ ตัวฮาร์ดแวร์ iPhone สิบห้า ของคุณตอนนี้ มันสามารถที่จะ รีดประสิทธิภาพของตัวการทำงานตัวเกมเหล่านั้นที่อยู่บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือว่า พี ซี เนี่ยได้แล้วนี่นะครับได้แล้วถึงอ่าโอเคมันอาจจะต้อง drop ตัดฟังก์ชันโน้นตัดฟังก์ชันนี้ออกนะครับหรือว่าลดตัวอ่า resolution ลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อย่างน้อยมันก็เป็นทิศทางที่ดีว่ามันสามารถที่จะทำงานกับตัวเกมที่อ่าต้องใช้การประมวลผลสูงๆเนี่ยเอาอยู่นะครับเอาอยู่นะครับแล้วตัวค่ายเกมต่างๆเนี่ยโอ้โหอีเป็นร้อยแค่ค่ายเกมเนี่ยผมเชื่อว่าทุกค่ายก็อยากจะเอาตัวเกมที่มันอยู่บนคอนโซลเนี่ย มาให้เล่นบนตัว iOS จะแย่แล้ว นะครับแต่ทำไมล่ะ อ่าแต่ทำไมอ่าแต่ทำไมอันนี้ก็ต้องเป็นคำถามนะครับต้องเป็นคำถามแล้วก็ต้องรอดูกันเมื่อตัวเกม ภาพระดับขั้นเทพเนี่ยปล่อยออกมาให้เล่นบนตัว iPhone สิบห้า ได้แล้วเนี่ยผ่านไปสักประมาณครึ่งปีหรือว่าหนึ่งปีมันจะมีตัวเกมอะไรเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้ไหม นะครับมากกว่านี้ไหมมากกว่านี้ไหมนะครับซึ่งอันนี้แหละก็อ่าก็ต้องรอดูกันนะครับต้องรอดูกันและผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณที่ทาง Apple เนี่ย บอกให้กับ พวกตลาดทางด้านฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ย ต้องปรับตัวแล้ว ปรับตัวอย่างเร่งด่วนเลยนะครับหรือว่าใครที่กำลังปรับตัวอยู่ก็รีบปรับตัวให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ นะครับปรับตัวให้มันเร็วขึ้นกว่านี้นะครับเพราะอะไร นะครับ มือถือ iPhone สิบห้า รันตัวเกมอย่างตัว Resident Evil ที่อยู่ในตัวเวอร์ชั่นของตัว PlayStation PlayStation สี่ PlayStation ห้า สี่ Xbox Series ได้ นะครับได้ นะครับ อืมนั่นก็หมายความว่าตัวเกมต่างๆของเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ย มันก็น่าจะต้องเล่นได้บนตัว iPhone สิบห้า ได้เกือบหมดนะครับ ได้เกือบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Final Fantasy Rebirth ที่จะออกปีหน้ามันก็ต้องได้บ้างดินะครับอืมเพราะอย่างน้อย Death Stranding ได้แล้วอ่ะ อ่าอืมใช่ไหมอ่าเนี่ยเป็นการเตือนแล้ว เป็นการเตือนแล้วแต่เพื่อนๆก็อาจจะแย้งขึ้นมาเลยโอ้ aconztv จะบ้าเหรอ iPhone สิบห้า ราคาดูหน่อย ดูราคาหน่อย แค่ iPhone สิบสี่ เนี่ย เครื่องก็ล่อกันไป ส สามหมื่น iPhone สิบห้า ไม่ต้องพูด สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ เครื่องหนึ่ง นะครับ โอ้โห มันจะเข้าถึงเกมเมอร์เนี่ยได้มากขนาดไหน ใช่ อันนี้ใช่ถูกต้อง เพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์ที่จะเอามาเล่นเกมเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย มันต้องเข้าถึง ผู้เล่นเนี่ย ได้มากนะครับ และตัวปัจจัยในเรื่องของตัวราคา มันก็เป็นส่วนหนึ่งเลย ส่วนสำคัญเลยแหละนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแพลตฟอร์มอย่าง Android เห็นไหมครับ สมาร์ทโฟนของทางฝั่ง Android มีราคาเริ่มตั้งแต่ หลักพันกลางๆ ที่สามารถเล่นตัวเกมได้โอเคนะครับ กับทางฝั่งสมาร์ทโฟนนะครับ จนไปถึงหลักหมื่น หลายหมื่นนะครับ มันก็จะเป็นตลาดที่กว้างกว่าทาง iOS อย่างมากแน่นอนนะครับ ก็จะเห็นหลายๆเกมก็จะโฟกัสไปทาง Android ก่อนนะฮะเปิดตัวให้กับทางฝั่ง Android ก่อน เพราะว่าเป็นตลาดที่กว้างกว่า iOS อย่างแน่นอนนะนะครับ เพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์อย่างตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีหลากหลายช่วงราคานะครับ หลากหลายช่วงราคา อืม แต่อันนี้แหละ เพื่อนๆก็แย้งมาเลยว่าโอ้โหราคามันแพงขนาดนี้ก็คงจะมีไม่กี่คนหรอก ที่จะเข้าถึงตัวเกม Death Stranding Resident Evil เหล่านั้นได้นะครับ เหล่านั้นได้ใช่นะครับ ในตอนนี้ในตอนนี้แต่เพื่อนๆต้องคิดนะอ่าหยุดกับตัวฮาร์ดแวร์ iPhone สิบห้า ไว้ แล้วพอผ่านไปปีหน้า เป็น iPhone สิบหก ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นชิปตัวใหม่ ที่แรงขึ้นเร็วขึ้น อ่าพอผ่านไปอีกปี ก็เป็น iPhone สิบเจ็ด อ่ะผ่านไปแค่ สอง ปีแล้วกัน แล้วเพื่อนๆว่า iPhone สิบห้า เนี่ย มันจะราคา สี่หมื่น อยู่ไหม มันก็คงไม่ใช่นะครับ กับตัวสเปคฮาร์ดแวร์ตัวนี้นะครับ กับเจ้าตัว เอ สิบเจ็ด Pro ตัวเนี้ยอ่าตัวชิปเซ็ตตัวเนี้ย ตัว Bionic ตัวเนี้ยอ่า ที่อยู่ใน iPhone สิบห้า เนี่ย ราคามันก็ต้องถูกลง ใช่ไหมครับ อ่า มันก็มันก็คงไม่ใช่เป็น สี่หมื่นแล้ว อาจจะเหลือ สองหมื่น นะครับ อ่า อาจจะเหลือ สองหมื่น กลางๆ นะครับ อ่ามันเริ่มแล้ว อ่า ราคาเริ่มขยับ ดีไม่ดี ถ้าเกิด Apple เอาเจ้าตัวชิปตัว เอ สิบเจ็ด Pro ตัวนี้ ที่ผ่านไปแล้วอนาคตนะ ผ่านไปอีก สอง ปีนะครับ มันอาจจะเป็น เอ สิบแปด แล้ว หรือว่า เอ สิบเก้า ไปแล้วใช่ไหมครับเออ แต่เขาหยิบเอาเจ้าตัวชิป เอ สิบเจ็ด เนี่ย มาใส่บนตัว อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ของเขาเลย ที่เอามาใช้งานด้านเล่นเกม ให้ความสำคัญกับด้านเล่นเกมเนี่ยมากขึ้น คล้ายๆกับตัว iPod Touch นะครับ ตัว iPod Touch นะครับ คล้ายๆแบบนั้น ตัดฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างออกที่มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องนะครับ อ่า ตัดโน่นตัดนี่ออกนะครับ เอาให้มันแค่ install ตัวเกมได้นะครับ อ่า แต่ใช้ตัวชิป ชิปเซตตัว เอ สิบเจ็ด Pro ตัวเนี้ย ราคามันอาจจะ หมื่นห้า หมื่นหก นะครับ อ่า เกือบเกือบสองหมื่นอ่า ราคาเริ่มมาขี่กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล กับตัว Nintendo Switch ตัวใหม่แน่นอนนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นตัว PlayStation ห้า Pro Slim อ่าเห็นไหมอ่าแล้วตัวเกมต่างๆเนี่ยถ้าเขาไปดีลค่ายเกมต่างๆเอามาได้ เพื่อนๆไม่คิดเหรอว่า เอ สิบเจ็ด Pro มันจะเล่นเกมที่มันอยู่ในเครื่อง พี เอส สี่ ตอนนี้ได้ ใช่ไหมเพราะว่ามันเล่น <laughs> Death Stranding ได้ Resident Evil ได้ถึงตัว frame rate โอเคอาจจะไม่ได้ถึงหกสิบอ่าแต่ตัวเกมอื่นภาพกราฟิกก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้สูงถึงอ่า Resident Evil นี่อืมเห็นไหมอ่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนแล้ว ว่าให้เวลาคุณอีกไม่นานนะถ้าเกิด Apple เนี่ยเขาอยากจะบุกเข้าตลาดด้านวงการวิดีโอเกมอย่างเต็มที่ อย่างเต็มที่เลยนะครับอย่างเอาจริงเอาจังเลยก็คือเป็นคู่แข่งรายหลักเลยแหละนะครับที่จะมาปรับเปลี่ยน การเล่นเกมนะครับจากตัวเครื่องเล่นเกมใหญ่ๆเทอะทะหนักๆนะครับให้มันอยู่ในขนาด iPad สมาร์ทโฟนนะครับบางๆแบบนี้นะครับโอ้โห ก็ไม่อยากคิด ไม่อยากคิดนะครับว่าอ่า Sony กับ Nintendo จะเอาไง นะครับจะเอาไงนะครับจะเอาไงอ่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอเคเขาก็ไปมีเกม Exclusive ของเขานะครับจะมีเกม Exclusive ของเขาแต่ก็อย่าลืมว่าเกม Exclusive ก็ไม่อาจที่จะทาน เกมต่างๆเนี่ยค่ายเกมต่างๆเนี่ย ที่จะผุดขึ้นมาอีกเป็นดอกเห็ดนะครับอ่าอีกเยอะแยะมากมาย นะครับออกมาอีกเยอะแยะมากมาย จะสู้ได้เหรอ จะสู้จะสู้ Apple ได้ไหมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยน่าคิด นะครับอาจจะแบบล้มเลิกไปเลยไหมนะครับว่าโอเค ในเมื่อฮาร์ดแวร์เราเนี่ย แทบจะชนกับสมาร์ทโฟนแล้ว ผลิตเกมอย่างเดียวแล้วกัน นะครับ <laughs> ผลิตซอฟต์แวร์กันอย่างเดียวแล้วกันนะครับอืมแต่เหมือนแต่เหมือน Sony จะรู้นะผมว่า จะเหมือนกับเป็นนกรู้อ่ะเหมือนกับรู้เหมือนกับรู้มาก่อนรู้มาก่อนนะผมผมดูคล้ายๆนะครับคล้ายๆนะครับมองมองเอาไว้นะครับเป็นเป็นความคิดเห็นของผมนะครับเป็นมุมมองความคิดเห็นของผมเพราะว่าตัว PlayStation เนี่ย อ่าเพื่อนๆอย่าลืมว่า อยู่ๆเขาออกตัว PlayStation Portal ออกมานะครับเห็นไหมเป็นตัวฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่ง ที่มันจะสร้างความแตกต่างมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้โอเคมันจะไม่ได้เล่นเกมแบบคลาวด์จ๋าๆมันยังต้องพึ่งพาตัวเครื่อง PlayStation ห้า อยู่แต่เหมือนกับว่าเฮ้ย ฉันก็มีตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ อ่าที่เล่นเกมภาพกราฟิกสูงๆได้ด้วยการสตรีมมิ่งนะครับรีโมทเข้ากับตัวเครื่อง พี ห้า ได้เหมือนกันในโหมดพกพา นะครับในโหมดพกพา handheld นะครับ handheld นะครับถึงแม้อ่าโอเคสมมุติว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ iPhone เล่นได้เหมือนกัน อ่า เล่นได้เหมือนกัน เฮ้ย แต่ไม่มีจอยนะ อ่า อันนี้มีจอยควบคู่ให้เลย ไม่ต้องมาจอแพรบงทูบลูทูธให้วุ่นวายนะครับ อันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ อืม เห็นไหม อ่า Sony ก็เหมือนกับว่าก็เตรียมการเหมือนกันนะครับ ก็เตรียมการเหมือนกัน ก็เหมือนอาจจะรู้ว่าอนาคตต่อไปเนี่ย อ่า ตัวชิปเซตต่างๆนะครับ ไม่ว่าแม้แต่ไม่ ไม่ อ่า ไม่เฉพาะเพียงแค่ตัว iPhone นะครับ เท่านั้น ก็อย่าลืมว่าอีก สอง ปีข้างหน้า มันก็คงจะเป็น แซด ทู Extreme อะไรโผล่ขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าด้านวงการ พี ซี เอง ไอตัวชิปเซตฝั่ง mobile เนี่ย ก็ต้องพัฒนาสูงขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้ไว้เลยนะครับ ไอตัว Legion Go เนี่ย ที่กำลังจะหลายๆคนกำลังเล็งกันไว้อยู่เนี่ย ดีไม่ดีปีหน้าเนี่ย ชิปเซตตัวใหม่ที่แรงกว่าเร็วกว่าเนี่ย ออกมาแน่นอนแล้วนะ ไม่แน่นะ อ่า ในวงการ พี ซี เนี่ยยิ่งโหดร้ายกว่านี้อีกนะครับ มันแบบดีไม่ดีครึ่งปีเนี่ย โอ้โห product ใหม่ๆเนี่ยออกมาเยอะนะครับ ออกมาเยอะนะครับ อืม ออกมาเยอะและเร็วนะครับ และเร็วนะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับ ที่ผมเอามาบอกเพื่อนๆนะครับ กับมุมมองของผมนะครับ ที่ได้ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาตัวบรรยากาศต่างๆ กับพี่น้องชาวไทยที่ให้ความสนใจกับตัว iPhone สิบห้า ที่ Apple Store ที่สาขา Central World มาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มุมมองเกี่ยวกับตัวเครื่อง iPhone สิบห้า ที่มันเริ่มจะเล่นเกมระดับสูงเนี่ย ภาพกราฟิกระดับสูงเนี่ยได้มากขึ้นนะครับ มากขึ้นนะครับ มากขึ้น อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ ถ้าผ่านไป หนึ่ง ปีนะครับ อันเนี้ยผมบอกนะ ก่อนทิ้งท้ายแล้วกันนะ ถ้าผ่านไป หนึ่ง ปีเนี่ย ตัวเกมเนี่ยมันยังมีอยู่แค่นั้นนะ สมมุตินะ อ่า เปิดตัวมาวันนี้ อ่า มีเกม Resident Evil Death Stranding นะครับ ผ่านไป หนึ่ง ปี ก็ยังมีอยู่แค่นั้นแหละ เกมที่เป็น A นะครับ อ่า อันเนี้ยน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านไป อ่า ตัวเกม อ่า Death Stranding Resident Evil ออก ผ่านไปสัก สองสาม เดือน อ่ะ ประกาศรายชื่อตัวเกมต่อนะครับ ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเลย อ่า เริ่มทยอยลงมาลงมา เออ อันนี้แหละ โอ้โห Sony กับ Nintendo ปาดเหงื่อนะครับ ปาดเหงื่อจริงๆเลย ปาดเหงื่อจริงๆเลยนะครับ ส่วนทาง Microsoft เนี่ย ผมไม่ ผมไม่เป็นห่วงเขานะ อ่า ผมไม่เป็นห่วงเขา Xbox Series Xbox Series เนี่ย จะหายตอนนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยกระจายกันไปหลากหลายแล้วเนี่ย GeForce Now ก็อยู่แล้วนะครับ อ่า ฝั่ง พี ซี ตัว Game Pass ก็อยู่แล้วนะครับ หรือเขาจะแบบดีไม่ดีก็ เฮ้ย ขอไปอยู่ ฝังเข้าไปอยู่ในตัว iOS เลย Android เลยนะครับ หรือดีไม่ดีก็ขอไปอยู่บน Nintendo เลย นะครับ อืม อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับ อืม อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่ผมมาพูดคุยกับเพื่อนๆใน วันค่ำคืนวันเสาร์วันนี้นะครับ ค่อนข้างจะยาวนานเลยแหละนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีมุมมองที่เออ อ่า แตกต่างมากกว่าผมนะครับ หรือว่ามองเหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับวงการวิดีโอเกมในเวลาอันใกล้นี้แหละ ที่มันจะเริ่ม มีความ ดุเดือดเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อ iPhone เริ่มที่จะดึงพันธมิตรค่ายเกม ที่อยู่เคยอยู่ในฝั่งคอนโซลเนี่ย ป้อนตัวเกมให้กับพวกเขาเนี่ย เข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะตัวเกมที่มีภาพกราฟิกระดับสูงนะครับ และภาพกราฟิกระดับสูงนะครับ อันนี้ต้องรอดูกันนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ